ขอบคุณมากขอบคุณมากเราจำได้ขอบคุณมาก
สุพเจริญ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สุพเจริญครับ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมาก
ใช่ไหม
ใช่คนนี้
สุพเจริญครับ
คนเดียวถูกป้าย
กล้ามากกล้ามากเก่งมากเก่งมากกับใจ
สุพเจริญครับ รักในหลวงมาก
ใจครับ
ก็บอกเกริ่นเอาไว้นะครับว่าเรายังกำลังจะทำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือจะทำยานอวกาศ นะครับก็อันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะครับเพราะเขาสั่งให้ผมปิดเป็นความลับ นะครับ ภายใน ไม่เกินกลางเดือนหน้าเนี่ยนะครับจะประกาศว่าเราจะส่งยานอวกาศไป โลกพระจันทร์ แล้วก็จะเข้าไปอยู่ในออร์บิตของโลกพระจันทร์นะครับ จะเป็นชาติที่ห้าในเอเชียที่ทำได้นะครับก็มีจีนมี ญี่ปุ่นมีเกาหลีมีอินเดียจากนั้นก็จะเป็น next ก็จะเป็นไทย
ทำไม แบงค์พันเธอ มันใหญ่เท่าฝาบ้านเหรอ มันใหญ่กว่าแบงค์พันคนอื่น ถ้าอยากเป็นคนเดียว ทำไมไม่เหมาไปเลยล่ะ
ก็บอกเกริ่นเอาไว้นะครับว่า เรายังกำลังจะทำเป็นอีกอย่างหนึ่งคือจะทำยานอวกาศ นะครับก็อันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะครับเพราะเขาสั่งให้ผมปิดเป็นความลับ นะครับ ภายใน ไม่เกินกลางเดือนหน้าเนี่ยนะครับจะประกาศว่าเราจะส่งยานอวกาศไป โลกพระจันทร์ แล้วก็จะเข้าไปอยู่ในออร์บิตของโลกพระจันทร์นะครับ จะเป็นชาติที่ห้าในเอเชียที่ทำได้นะครับก็มีจีนมี ญี่ปุ่นมีเกาหลีมีอินเดียจากนั้นก็จะเป็น next ก็จะเป็นไทย